อ้าว
เราจะดูน้ำมันหมากกลิ้ง นี่ครับ น้ำมันจะเยอะมากเลย มันจะแตกออกมา เห็นไหม นะครับน้ำมันจะออกมา จะแตกออกมานะครับน้ำมันเนี่ย นะครับน้ำมันตัวนี้อาจารย์เกิกธนาคารต้นไม้ของ สระบุรีนะครับบอกว่าแกบีบแล้ว เอาไปใส่ แกลองบีบดูแล้วเอาไปใส่ไอ้ มอดไอ้เครื่องยนต์คูโบต้านะครับเครื่องยนต์หนักของเกษตรได้เลยนะครับดูน้ำมันนะเยอะมากเลย นะครับ คือน้ำมันของหมากกลิ้ง โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ ต่อยดู เนี่ยฮะน้ำมันมันออกมา
โอ้น้ำมันหยดติ๋งๆเลย
หยดติ๋งเลยจริงๆน้ำมันจะออกมาในเนี้ย เยอะจริงๆน้ำมันเนี่ย
นี่เป็นน้ำมันธรรมชาติ
ธรรมชาตินี่
มันไม่น่าเชื่อลูกนิดเดียวไม่น่าเชื่อเลยนิดเดียวไม่น่า
นานมาก นิดเนี่ยจุดเนี่ยจะได้จะนานมากเลย ก็คือ สมัยโบราณอ่ะ ชาวบ้านอยู่ในป่า ไม่มีไอ้ไฟฟ้าเนี่ย เขาก็จะเอาตัวเนี้ยมาจุดเป็นแทนเทียนไขหรือว่าเป็นแทนไต้
การขี้ไก่ทั้งเลย
แทนขี้ไต้ นะครับเนี่ยเขาจะเอาตัวเนี้ยมาจุ
หาได้แบบธรรมชาติเลยนี่ตามป่านี่
ด โอ้ย เนี่ยโอ้น้ำมันหยดน้ำมันหยด
น้ำมันมันเยอะนิดเดียวนะน่ะก้อนนิดเดียวน้ำมันหยดเลยดูดิ
น้ำมันหยด แค่ก้อนนิดเดียวโอ้น้ำมันเนาะ นี่ครับมองข้ามกันไปเนี่ยเราต้องช่วยกันเนี่ย
จะทำยังไงเราจะต่อยอดยังไงให้มันออกมา
โอ้ ดู น้ำมันเยอะจริงๆ เนี่ย มันยังไม่ออกหมดนะน้ำมันยังไม่หมด
มันยังอยู่ข้างในตรงนี้
ยังข้างในมันออกมาเรื่อยๆที่มันไหม้ตรงนี้คือไหม้น้ำมันไม่มีไหม้ไม่เชื้อเพลิงอะไรไม่มีเลย มีน้ำมันอย่างเดียว น้ำมัน
โอ้นี่
ออกมาแบบแตกออกมาเลย
จับเวลาก็
นี่ผมว่าประมาณถ้าก้อนแค่นี้ก็ประมาณ20 นาที
เยอะเลย
นะ คือสมัยโบราณก็20 นาทีไฟสว่างขนาดนี้ก็ทำอะไรได้แล้วเนาะ นี่คือ ชิ้นเล็กๆของลูกนึงเอามาผ่าเป็นผ่าสี่
ซีกหนึ่งซีกหนึ่ง
ซีกหนึ่งอ่ะซีกหนึ่ง อ่ะล่วง
ร่วงก็ยังไม่ยอมดับ
ไม้หัก
ลงไม่ยอมดัก ไม้หักไปแล้ว จบ